อ่าข้าพเจ้าจะมาแนะนำตัวสินค้าซื้อชื่อว่าเซอร์นิติน มันเป็น nutraceutical หรือมันเป็นสารอาหารบำบัดอ่าซึ่ง มีต้นกำเนิดอยู่ประเทศสวีเดน แล้วก็นำมาผลิตอยู่ที่ โรงงานกลางวินิก แอล แอล ซี อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีการจำหน่ายมาได้ ห้าสิบ กว่าปีใน ห้าสิบ กว่าประเทศในหกทวีปทั่วโลก แต่ส่วนหลายเขาเจ้าจะเอาไป บรรจุเป็นแคปซูลหรือเป็นเม็ดอยู่ในโรงงาน อ่ะแต่ สำหรับ ประเทศไทยหรือประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งประธานและรองประธานของพวกเราเห็นว่า ตัวสินค้าเซอร์นิตินนี้มันมีสรรพคุณที่มันนอกเหนือกว่าคำว่าอาหารเสริม เพิ่นก็เลยจดมาเป็นอาหารเสริมหรือมาเป็นธุรกิจอยู่ประเทศไทยได้ สิบเก้า ปีปีนี้ อ่ะมันสุดยอดอีหลี ซึ่งมื้อนี้เป็นโอกาสดีข้าพเจ้าจะมาสาธิตให้ทุกท่านได้เห็นได้รู้ว่าเป็นอย่างสินค้าตัวนี้จึงสามารถมีคนที่รอดตายจากการที่เป็นมะเร็งหรือแคนเซอร์ระยะสองหรือระยะสาม เดี๋ยวพวกเรามาเบิ่งนำกัน สมมติอันนี้คือร่างกายของคนเฮาช่วงที่เฮายังบ่เป็นพยาธิหรือเฮายังบ่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ มันจะใสๆแบบนี้ ใสแบบนี้ แต่ข้าพเจ้ามั่นใจได้เลยว่าทุกมื้อนี้อาหารการกินล้วนแล้วแต่มีสารเคมีสารเปื้อนหลายๆอย่างอยู่ในนั้น อ่ะ ยกตัวอย่างอันนี้เป็นยาล้างบาดแผลเตโตดิน อันนี้เป็น สารเคมีชนิดหนึ่ง ที่ สมมติว่าอันนี้เป็นร่างกายของคนเฮาแล้วนี่เป็นสารเคมี เมื่อหนึ่งพวกเฮาบริโภคอาหารหรือกินข้าวมื้อละสามคาบมันจะมีสารเคมีนับมื้อนับสะสมเพิ่มขึ้น เป็นอย่างทุกมื้อนี้โรคเสื่อมหรือโรค เอ็น ซี ดี มันจึงมีหลาย เพราะอาหารการกินนั่นแหละเป็นตัวหลัก โดยเฉพาะพวกอาหารทะเลนี่แห้งมีผลสะท้อนหลาย เมื่อพวกเราสะสมแต่ละมื้อแต่ละวันมันเป็นแบบนี้ จึงพาให้พวกเรามีอาการเจ็บออดๆแอดแอดหรือมีปัญหาเรื่องสุขภาพ มีปัญหาเรื่องสุขภาพอะมิโนแล้วมันมีเอนไซม์กับมีวิตามินเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีสารอาหาร สองร้อยแปดสิบ ชนิดอยู่ในนี้อ่ะมื้อหนึ่งขอให้ตัวของท่านได้รับประทานมื้อละเม็ดมันก็สุดยอดอีหลี เดี๋ยวมาเบิ่งกินได้
เขาเขาก็ข้อมามันอยู่ว่า
อืม ข้าพเจ้ากิน บ่ขมบ่หวานบ่เป็นอย่างธรรมดากินง่ายๆ เพราะมัน มีส่วนประกอบจากละอองเกสรดอกไม้ตัวผู้เท่านั้นอ่ะเดี๋ยวพวกเรามา คนให้มันมูนๆก่อน
หาเป็นเลยเฮานอกพี่น้องเฮาเข้ามีบ้านเฮาเข้าว่าเป็นคือเฮา
โอเคบัดนี้ได้แล้วพวกเราลองเอามา
เออ
ใส่ลองเบิ่งว่ามันจะสามารถล้างสารพิษสารเคมีได้บ่
ไปผู้เดินบ้านหมู่คู่เนี่ย
เกี่ยวกับกลุ่มสินค้าเซนิตินของบริษัทแฮปปี้อาเซียนลาวเฮาวะ
เนี่ย
เป็นอย่างพวกเราจะมีลูกค้า
มาพูดเนี่ยมาพูดลาเดียวที่ตัวเพียวเสร็จแล้วก็การเจอมาแพ้ตัวเพชรนะ
ที่ มาแล้วมาอีกหรือมีลูกค้าหลายแท้ย้อนตัวสินค้ามันดู
อยู่บ้านเมือง ใกล้กันยังเมืองเมือง
สุดยอดอีหลีแบบนี้
เจ้าว่าเลยว่าจะ พี่น้องให้เจอ
อันนี้ขนาดไซส์น้อยเดียวนึงเด้
ไป บ้าน
ไซส์น้อยเดียวเบิ่ง พวกเราลองมาเบิ่ง
ก็
โอ้โห อีหลีสุดยอดอีหลี
ลาบเรียนใส่
อ่าฮะ สุดยอดอีหลี
กินเดียว
ถ้าท่านใดกำลังมีปัญหาเรื่องสุขภาพอ่าอย่างเช่นมาเป็นกระเพาะมีปัญหาเรื่องกระเพาะหรือทางเดินอาหารสายตาความจื่อความจำหรือไขมันมีเส้นเลือดหรือ
เลี้ยง อาหารมะนาวอาหารสองเซียว หนึ่งโมงสองโมงก็ให้เขากินเป็นน้ำหอม
กำลังเป็น มะเร็งระยะหนึ่งระยะสองสามสามารถปรึกษากับพวกเราหรือเป็นเบาหวานเป็นพะดงข้อ
เดินหมอเทียงเนี่ยใช้ตัว
ซึ่ง ระยะห้าสิบกว่าปี
มือ ไปอย่างเดียวเลย
เพิ่นก็เลยสรุปหรือมีเอกสารออกมาเป็นปึ้มเล่มหนึ่งแบบนี้
เอาไป
อยู่ในปึ้มเล่มนี้มันจะมี
นะ
พยาธิเสื่อมหรือโรค เอ็น ซี ดี รวมทั้งหมดห้าสิบกว่าพยาธิอยู่ในนี้ อ่า ห้าสิบกว่าพยาธิอยู่ในนี้ แบบนี้ อย่างเช่นคนที่มีปัญหาเรื่อง มักไขหลัง ทรุดโทรมหรือกำลังคว้างมักไขหลังจะเป็นชุดนี้อ่า คนที่มีปัญหาเรื่องไมเกรนมันจะเป็นชุดนี้คนที่ตับแข็งหรือตับมีไขมันมันจะเป็นชุดนี้ถ้าท่านไหนสนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้หรือมีปัญหาสุขภาพถ้าสนใจอยากได้สินค้าพวกเราไปดูแลสุขภาพหรือบำบัดหรือป้องกันก่อนอย่าลืมติดต่อกับคนที่ลงวิดีโอคลิปนี้ใน Facebook หรือ YouTube ขอขอบใจ